เจ้าได้ฟังข่าวบ่ ข่าวป้าวัย 60 ปี คบหากับพี่มาร์ค ข้อยละฟัง ฟังพี่น้อง พี่มาร์คบอท แม่นพี่มาร์คบอทที่มาจ้างเฮาเฮ็ดมันเฟซบุ๊กนี่บ่ หรือจั่งใด ฉันก็เลยฟังพี่น้อง ก็ติดต่อกัน ฮักกัน ส่งของขวัญมาให้กันพี่น้อง ส่งเงินส่งทองมา บัดนี้ส่งมาไปรษณีย์พี่น้อง แต่ว่าให้ยายจ่ายเด้ ให้ยายจ่ายค่าอันพัสดุทองพี่น้อง เพิ่นข่าว บัดนี้ยายก็จ่าย จ่าย จ่าย จ่ายแล้วก็ยังบ่ให้ทองเรามา ให้เงินเรามาอยู่ไปรษณีย์พี่น้อง จนเงินเราเบิดเป็นแสนพี่น้อง บ่ให้ บ่ให้ บัดนี้พี่มาร์คก็เลยเดินทางบินมาเด้พี่น้อง สิมาเอาของ สิมาเดินเรื่องของพะนะ บัดนี้จั่งใด มาฮอดสนามบิน เจ้าหน้าที่ก็จับพี่มาร์ค ป้าก็เลยเสียเงินอีกพี่น้อง เสียเป็นรอบสองพี่น้อง ถ้าบ่ส่งเงินให้เพิ่นนั่น ตำรวจหั่นสิจับเด้พี่น้อง จับพ่อใหญ่มาร์คไปขังไว้ เอาเงินมื้อละ ส่งให้มื้อละเทื่อละเทื่อเด้พี่น้อง ถ้าบ่ส่งให้นี่ เพิ่นทรมานพี่มาร์ค ตำรวจก็ได้ ส่งให้ซุมื้อซุมื้อพี่น้อง จนเงินเราเบิดเหลือ 3 บาท เหลือ 3 บาทแล้วเราเบิดเงินพี่น้อง เบิดไปตั้ง 3-4 แสน เราก็เลยไปร้อง ร้องสายไหมต้องรอด เพจสายไหมต้องรอดพี่น้อง เพิ่นบ่มีเงินเลยเด้ ป้าวัย 60 ฉันก็ฟังเด้พี่น้อง ฉันว่าเอาพี่มาร์คจั่งใดจั่งไปมักผู้เฒ่าแท้ ฉันก็เลยฟังพี่น้อง สายไหมก็เลยว่า โอ้ย บ่แม่นพี่มาร์คเฟซบุ๊กตัวนี้พะนะ <laughs> พี่มาร์คสแกมเมอร์พะนะ สแกมเมอร์พะนะ คือสแกมอีหยังนี่ล่ะ ฉันก็บ่ฮู้ เราก็บ่เชื่อเด้พี่น้อง เราบ่เชื่อ แล้วก็ไปร้องให้เขาซอยพี่น้อง เราล่ะนึกว่าเราสิไปร้องให้เขาซอยเอาเงินคืนพี่น้อง บ่แม่น เราไปให้เพิ่นซอยอัน ให้เอาพี่มาร์คออกมาพี่น้อง ไปซอย แล่นเรื่องไปซอย ให้เขาปล่อยพี่มาร์คมาหาเราพี่น้อง โอ้ ฉันก็เข้าใจผิดพี่น้อง ฟังไปฟังมา บ่แม่นพี่มาร์คอันบอทเฮาหรอกพี่น้อง พี่มาร์คสแกมเมอร์พี่น้อง โอ้ย ความรักนี่มันก็ โอ้ ผู้มักก็จักสิว่าจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ ความมักเป็นสิ่งสวยงามเพิ่นว่า แต่ว่าก็ โอ้ย มักให้มันถืกคนล่ะพี่น้อง บัดนี้ก็สายไหมต้องรอดไปซอยพี่น้อง จักได้ออกมาบ่บูพี่มาก ฉันกับบ่ทันติดตามข่าว แต่ฉันเปิดไปช่องเลยกับมีแต่ข่าวอันนี้แหละพี่น้อง ป้าอันนี้ แล้วติดต่อกับพี่มากข่อยเลยฟังพี่น้อง เพราะว่ามันพี่มากอันเดียวกัน <laughs> ตานายเนาะพี่น้อง จังไหนก็มี จังใดเขาว่าแม่นอันใส่ว่าอันคอลเซ็นเตอร์ ปิดเน็ตปิดเครือข่ายแล้วพี่น้อง ปิดไฟปิดเครือข่ายแล้ว คือโทรมาตั๋วผู้เฒ่าได้อยู่พี่น้อง หรือมันคนละอย่างบ่พี่น้อง บอกข่อยแหน่ข่อยกะปึก สแกมเมอร์กับคอลเซ็นเตอร์มันอันเดียวกันบ่พี่น้อง ข่อยบ่รู้ ก็เลยถามไปซั่นล่ะ ข้อยก็ฟังข่าว ข่อยว่าเอาพี่มากมักคนเฒ่า โอ้ย คนละมากเนาะพี่น้องเนาะ คนละมาก <laughs> มื้อนี้ขี้คร้านเฮ็ดกับข้าวเลยได้มาเว้าพี่น้อง มาเว้า บ่ทันเฮ็ดกับข้าว